สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ข้อปฏิบัติตัวก่อนการผ่าตัด
Pre-operative care for surgery.
งดสูบบุหรี่และแอลกอฮอล์ เพื่อช่วยลดโอกาสที่แผลจะหายช้าอย่างน้อย 1 สัปดาห์
Do not smoke and drink any alcohol at least 1 week.
ควรงดการกินยากลุ่มแอสไพริน หรือไอบิวโพรเฟน เพื่อลดอาการฟกช้ำจากเลือดคั่งหลังผ่าตัดอย่างน้อย 1 สัปดาห์
Avoid aspirin or ibuprofen at least 1 week to reduce bruise after the surgery.
ควรงดทานอาหารประเภทของหมักดอง และอาหารทะเล อย่างน้อย 1 สัปดาห์
Avoid any kind of fermented food and also seafood at least 1 week.
งดการทานอาหารเสริม น้ำมันตับปลา หรือวิตามินอื่น ๆ เพื่อป้องกันอาการเลือดหยุดไหลช้าอย่างน้อย 1 สัปดาห์
Refrain a supplement, fish oil or daily multivitamin to prevent bleeding at least 1 week.
แจ้งให้แพทย์ทราบ ข้อมูลโรคประจำตัว ยาโรคประจำตัวที่ท่านทานอยู่ ประวัติการผ่าตัด ประวัติการแพ้ยา ประวัติการแพ้อาหาร หากมีประวัติการรักษาจากโรงพยาบาล หรือคลินิก ควรนำมาในวันที่ปรึกษาด้วยทุกครั้ง
Inform doctor about your underlying disease, current medicine, history of previous surgery, drugs allergy.
ผู้ที่เป็นหวัด ภูมิแพ้ ไอ จาม แนะนำให้ทานยาบรรเทาอาการก่อนล่วงหน้าอย่างน้อย 3 วัน
For whom has allergy rhinitis, we recommend to take the anti-allergies medicine in advance at least 3 days.
ผู้ที่คาดว่าจะมีประจำเดือน แนะนำให้รับประทานยาเลื่อนประจำเดือนล่วงหน้า เพื่อลดอาการบวมและฟกช้ำจากการที่เลือดคั่งหลังผ่าตัดอย่างน้อย 1 สัปดาห์
If you think you will have menstruation, we recommend taking Provera 5 mg twice a day to postpone menstruation period for minimize swelling and bruise at least 1 week.
งดรับประทานน้ำและอาหารก่อนการผ่าตัด 2 ชั่วโมง
Do not eat or drink anything, including water, for 3 hours before your surgery.
ควรสระผมให้สะอาดเรียบร้อยก่อนวันผ่าตัด และไม่แต่งหน้าในวันผ่าตัด งดใส่คอนแทคเลนส์ หากมีปัญหาด้านสายตาให้สวมแว่นสายตาแทน
Wash your hair before the day of surgery. No makeup. Cannot wear the contact lens. Please prepare your eyeglasses instead.
งดใส่เครื่องประดับทุกชนิด เช่นต่างหู สร้อย แหวน จิวต่างๆ บนร่างกายในวันผ่าตัด
Do not wear jewelry, for example, earrings, necklace, rings in the operation period.
สำหรับผู้ที่มีอายุน้อยกว่า 20 ปีบริบูรณ์ ต้องให้ผู้ปกครองมาเซ็นใบยินยอมการผ่าตัดด้วยตนเองเท่านั้น และนำใบยืนยันสถานะ เช่น สำเนาทะเบียนบ้าน หรือใบสูติบัตร เป็นต้น
For whom who has the age below 20 years old, please come with your parents for signing the consent form. Don't forget to bring your house registration or birth certificate.
อย่าลืมนำบัตรประชาชนมาในวันที่เข้ารับการผ่าตัดด้วยทุกครั้ง กรณีที่ท่านอายุน้อยกว่า 20 ปีบริบูรณ์ ผู้ปกครองของท่านต้องนำบัตรประชาชนมาด้วยทุกครั้ง
Don't forget your identification card. For whom who has the age below 20 years old, don't forget your parents' identification card also.
กรุณาเตรียมตัวตามคำแนะนำก่อนเข้ารับการผ่าตัดอย่างเคร่งครัดนะครับ เพื่อความปลอดภัยของตัวคนไข้เองก่อนรับการผ่าตัดนะครับ
For your safety, please prepare yourself by follow our instruction before the operation.
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ。